สวัสดีจ้า วันนี้มาทำฉู่ฉี่ปลาซาบะกันจ้า มาดูส่วนผสม ส่วนผสมก็จะมีปลาซาบะ พริกแกง น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ชูรส รสดี ใบมะกรูด กะทิ น้ำมันพืช ขั้นตอนแรกจะทอดปลาซาบะก่อนจ้า ตั้งกระทะและใส่น้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนก็จะใส่ปลาลงไปทอดเลยจ้า แล้วก็จะทอดให้ปลาเหลืองกรอบ พอด้านล่างเริ่มเหลืองก็จะกลับด้าน ตอนนี้ปลาเหลืองกรอบแล้วก็จะตักออกเลยจ้า มาต่อผัดพริกแกงฉู่ฉี่จ้า ตั้งกระทะและใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัด แล้วก็จะผัดให้พริกแกงหอมก่อนจ้า จะใส่น้ำด้วยจ้า เพื่อไม่ให้พริกแกงแห้ง แล้วก็มาปรุงรสจ้า จะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ชูรส แล้วก็ผัดต่อให้น้ำตาลละลายจ้า มาเพิ่มความหอมด้วยใส่ใบมะกรูดจ้า ตามด้วยกะทิจ้า จะลองชิมรสชาติด้วยจ้า รสชาติจะออกเค็มนิดหวานหน่อย รสชาติใช้ได้แล้วก็จะใส่ปลาที่ทอดเอาไว้ลงไปผัดกับพริกแกง แล้วก็ผัดให้เข้ากันจ้า พอผัดปลากับพริกแกงเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้แล้วจ้า มากินข้าวกับฉู่ฉี่ปลาซาบะด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า